มันจะเอาตรงไหนมาให้ยืมก่อน
เขาบอกว่าเราเคยยืมเขา
ก็เคยยืมตอนที่วันมั่งมันมั่งมีไง
ยืม
เราจะยืมใครเราก็ดูอยู่ว่าเขาอยู่ในสถานะไหน เออ อย่ามาเรียกเพื่อนหอมว่าตกอับนะคะ เพื่อนหอมแค่ตกต่ำ
ตกอับดีกว่า
อ่าตกอับดีกว่า ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่เหนื่อยๆของบอยนะคะ แต่ว่าชีวิตบอยอาจจะยังต้องเหนื่อยอีกเยอะ เนาะ ก็เอาให้กำลังใจเอาขอโทษค่ะ ถ้าบอยรู้สึกว่าตอนนี้บอยเหนื่อย แล้วอยู่ในจุดที่ขาลง ครูก็ลงเป็นเพื่อนมึงอะตอนเนี้ย เป้าหมายของหอมอะหอมไม่ได้อยากออกมาแฉใคร หอมต้องการเงิน เราก็ช่วยเขาหาเงินด้วย เราต้องไปร่วมกันอะ
อ่า
เขาไม่ได้เงินเราก็จะไม่ได้เงินเข้าใจไหมคะคือหอมอะเป็นคนที่วาง
อ่าแต่เขาไม่
position ชัดเจน ว่าหอมอะเต็มใจในการเป็นลูกหนี้มากกว่าเจ้าหนี้
ทำไมอ่ะ
ชัดเจน หอมไม่ชอบไม่ชอบให้ใครยืม ไม่อยากเป็นเจ้าหนี้
ตอนนี้สุดก็จบแล้วหลังจากที่เราเป็นแค่เป็นพิธีกรแต่ทำไมเราต้องฝ่าดราม่ามาเขาด้วย
ทำไมคุณจะใช้คำว่าเป็นแค่พิธีกร
เป็นพิธีกรท่านเป็นพิธีกร
ก็แบบทำแต่ซีซั่นหนึ่งจนมาถึงซีซั่นสองเห็นพัฒนาของรายการแล้วมันมีความรู้สึกว่าผูกพันเป็นส่วนหนึ่งของรายการ รู้สึกว่าดีใจซาบซึ้งอยากจะร้องไห้อยู่ตลอดเวลาที่แบบ เอ้ยมันจะจบแล้วหรออะไรเงี้ยเหมือนแบบเหมือนเหมือนดู เหมือนดูเด็กที่อยู่ในโรงเรียนแล้วพัฒนาขึ้นทุกวันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเป็นกำลังใจให้เขาดีใจจนถึงวันนี้
แต่ทำไมเราถึงลงไปอยู่ในสนามความดราม่าเขาด้วยทั้งที่มันเป็นแค่ master เป็นเด็กในทีมแต่เราเป็นพิธีกรเราก็โดนดึงลงไปด้วย
เราลืมตัว
อ๋อเราลงไปด้วย
ค่ะ คือทำงานมาในวงการพิธีกรมา ยี่สิบ ปี ไม่เคยแบบ ถูกโดนด่าต่อหน้าธารกำนัน แต่แบบพอโดนแล้วรู้สึกว่า เฮ้ย เราก็โดนด่าได้เนาะ รู้สึกว่าสะใจจังเลยอะ มันแบบ โอ้มันมันมันสิ่งที่เขาพูดด่าเราอะมันถูกต้องทุกอย่างเลย แล้วมันเลยรู้สึกว่า โอ้สะใจดีเนาะ โอ้อีหอมโดนด่าอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆมันมีเคลียร์หลังไมค์ของนิสา ยังไงไปยังไงเพราะว่าตอนนั้นมันค่อนข้างแรง
เออเพราะว่า เราด้วยความเป็นพิธีกรใช่ไหมคะ เราไม่รู้ว่า master แบกความกดดัน แล้ว อี พี นั้นนะเหมือนนิสาก็ โดนโดนหลายคน
อ๋อ
โดนหลายคน โดนนิกกี้ โดนหลายอย่าง แล้วก็รู้สึกว่า อุ้ยผล การตัดสินแบบ มันน่าจะเป็นทีมเขา คือเขาโดนหลายอย่างเขาคงตันคอแล้วอะ แต่เนี่ยก็ไม่ได้แบกรับความกดดันใดๆ เราก็ยังสนุกสนานแล้วก็ปากดี บิวเกินไปคือแบบว่าเอาตัวเองลงไปเล่นเกมจนลืมว่าหมวกที่เราใส่อะเป็นหมวกของพิธีกรอยู่ พอโดนด่าเขารู้สึกว่าวิสะใจโดนซะมั่งอีหอมจะได้อย่าลืมตัวอีก เป็นเป็นการด่าที่เราได้บทเรียน
สติเรา
เตือนสติเราในการทำงานว่าเฮ้ยการทำงานแบบการเป็นพิธีกรมืออาชีพอะคุณต้องอย่าลืมว่าหมวกที่คุณใส่มันเป็นหมวกพิธีกรอยู่นะ
ก็ไม่ได้ติดใจโกรธ
อืม แต่ว่าเราก็ไม่ได้ถือไม่ได้ถือตัวว่าเอ้ยเราเป็นพิธีกรอย่ามาแตะฉันไม่ใช่
ไม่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  ไม่ไม่ไม่เพราะว่าสิ่งที่เขาด่า สมมติว่าระหว่างที่เราพูดอะเขาก็สวนขึ้นมาเลยแล้วว่าหอมเป็นคนที่วิเคราะห์ตัวเองได้ว่า ตรวจพบความผิดไหมตรวจพบความผิด เราไม่ไปต่อเลยค่ะ ยกมือไหว้แล้วขอโทษจำได้ว่ายกมือไหว้อยู่มาสามทีแบบอุ้ยขอโทษขอโทษ ลืมลืมตัวจริง
เคลียร์ใจอยู่แป๊บหนึ่ง
ๆ ก็แบบช่วงนั้นเป็นช่วงที่เหมือนมองหน้ากันไม่ติดนิดนึง แอบมีแผล แล้วก็มาได้เคลียร์ใจกันวันที่เราไลฟ์สดแล้วเราเชิญเขามาวันนั้นเราก็คิดอยู่ว่าเขาจะมาไหม แต่ว่าเออน้องมาแล้วก็กลายเป็นแบบว่าเคลียร์ใจกันในวันนั้น เพราะว่า เอ่อตอนที่เราส่งข้อความไปหาเขาเยอะๆอะเขาก็ยังรู้สึกว่า เขายังไม่โอเคตอนนั้นอะอืมแต่เขาก็รู้สึกว่า พิมพ์กลับตอบกลับหอมให้เพื่อให้หอมสบายใจเพื่อไม่แบบ ไม่ได้สร้างความหนักใจให้กับเรา แต่ว่าตอนนั้นยังไม่โอเคหรอก มาโอเคตอนที่เราเจอกันในไลฟ์อะ
ก็คือยอม
ตอนนี้โอเคยังก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
ก็คือยอมรับว่าเป็นเรื่องจริงไม่ใช่สคริปต์หรือว่าไม่ได้ต้องการแบบว่า
ไม่น่าเสียมาก ถ้าใครดูจริงๆอ่ะน่าเสียเลย
หน้าไปเลยนะ
หน้าออกเลยเพราะเป็นคนเก็บทรงหน้าไม่ได้ แล้วแบบไม่เคยโดนด่าใช่ป่ะ พอโดนด่ามันก็ เออ โดนด่าอยู่นี่ แล้วก็ผิดโอ้ผิดนี่ ก็รู้แค่ว่ามันมันต้องยกมือไหว้แค่นั้นเอง ต้องขอโทษต้องขอโทษ
ซีซั่นสามเราก็ยังเป็นอยู่
ซีซั่นสามเราไม่ออกอยู่แล้ว
หมายถึง
ใช่
หมายถึงไม่ออกคือ
เพราะตอนแรกเราหายไปสองประมาณสองเทป
เออเขาบอกว่าเราไปร้องไห้มา
คนก็คิดว่าแบบเออหรือพี่หอมจะไม่มาแล้ว
เปล่า ลาพักร้อนไปเที่ยว
ใช่
ไม่เที่ยวไม่ใช่
พี่อ้นก็เลยต้องมาแทน
ก็มันมันติดภารกิจเราเรา
เอ อ
เราอะให้คิวเขาไปไปตั้งแต่คนแรกแล้วว่าคิวเราไม่ได้วันนี้วันนี้นะ
อ่า
แต่ทีมงานก็คือ ไม่ยอม book ว่าเราไม่ได้วันนี้
อ่า
ก็ ดันไปเช็คคิวคนอื่นก่อน คือใครให้คิวก่อนก็แทนที่เอาคนนั้นเป็นหลักดิ
อ่า อ่ามืออาชีพมืออาชีพ
เออ มืออาชีพหน่อย ใคใครเขาหรือเรา
อ่า แต่เราก็แจ้งหมดแล้วไง
แต่เราแจ้งแล้วว่า เราอ่ะไม่ว่างวันนี้ แต่รายการนี้เราก็จะทำนะ
ไอ้เขาเขารักนะครับเขามีการช่วยมาตรงมาตูมคิด
อ่า
ใช่ ช่วยช่วยแบบว่าแค่แบบ support เฉยๆอะไรอย่างเงี้ยอืม
ซีซั่นน่าจะมีเราอยู่ไหม
ต้องมี เราเดือดร้อนนี่
เราเป็นพี่เอกกี้ไหม
เรา เราเดือดร้อน
เรื่องเรื่องเรื่องเงินน่ะเนา
ใช่
เรื่องเงิน
อ่ะเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างเพื่อนเราหลายคนไปบอกว่าเพื่อนเรายืมหรือเปล่า
ะ สี่ล้านมันยังไงบ้าง
เป็นพี่บอย
มันโยงไปทางพี่บอยทั้งคุณนานายังไง
มันจะเอาตรงไหนมาให้ยืมก่อน
เขาบอกว่าเราเคยยืมเขา
ก็เคยยืมตอนที่วันมั่งมันมั่งมีไง
ยืม
เราจะยืมใครเราก็ดูอยู่ว่าเขาอยู่ในสถานะไหน เออ อย่ามาเรียกเพื่อนหอมว่าตกอับนะคะ เพื่อนหอมแค่ตกต่ำ อ่าตกอับดีกว่าตกต่ำ
พี่หอมงงไปอยู่ดีคนไปโยงแบบพี่บงพี่บอยอะไรอย่างเงี้ย
เออเป็นพี่บอย
โยงไปหมดอะโยงไฮโซโยงอะไรไปหมดเลยเออ
เออแต่เราแต่พี่บอยบอกว่าเขารู้คนที่
เขารู้แล้วว่าคือ
เขาเขาเขาบอกว่า
ใคร
แต่เขาไม่อยากจะพูดเขาเป็นห่วงคุณ
พอข่าวออกมาเขาโทรหาหอมเลยว่าเป็นใครเขาเป็นห่วงเราเขาก็เลยถาม
อ่า ก็ขอบคุณที่เป็นห่วง
ไม่ใช่ประเด็นมันถามอยู่ว่าเขาโทรไปถามว่าเป็นใครแล้วเขารู้แล้ว
ใช่ไหม
แล้วมันพูดว่าอะไรอ่ะ
เขา
เขาบอกให้มา
เขา
บอกว่าเขาบอกว่า
ถามเรา
รู้แต่
หอมบอก
เอง
เขาว่าให้ให้เธอพูดเอง
แล้วเขาบอกว่าเราให้ต้นหอมพูดดีกว่า
ไม่เธอพูดเอง
ก็ดีที่มันรู้มารยาทเพราะนี่ยังไม่พูดเลย จะเอาสิทธิ์เอาอะไรมาพูด ก็ถูกแล้ว
มากกว่าการยืมส่วนตัว
เออ
ก็เอาเป็นว่าเอ่อด้วยเหตุผลอะไรอะหอมก็ไม่ขอบอกแล้วกันเพราะว่าสำหรับหอมนะหอมเป็นคนที่ประนีประนอมกับลูกหนี้มาโดยตลอด กราบวอนขอมาโดยตลอดอะไรเงี้ยแล้วเราก็ยังเป้าหมายของหอมอะหอมไม่ได้อยากออกมาแฉใครหอมต้องการเงินฉะนั้นวันนี้หอมก็ยังช่วยลูกหนี้ให้เขามีทางเดินแล้วก็จะช่วยลูกหนี้ในในปัญหาด้วยเพราะว่าเราต้องไปร่วมกันอะ
อ่า
เขาไม่ได้เงินเราก็จะไม่ได้เงินเข้าใจไหมคะ
อ่าแต่เขาไม่เขาไม่มีไม่หายไม่ไปไหนใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่เขาก็ยังอยู่
แล้วตั้งแต่โพสต์ไปเขาได้มีการติดต่อมาหรือยังครับพี่หอม
ติดต่อเลย
แล้วเป็นยังไงครับ มีการเซ็นสัญญงเซ็นสัญญาการตกลงยังไงบ้าง
ก็พูดคุยกันด้วยดีว่าโอเคเราจะร่วมกันในการเราก็ช่วยเขาหาเงินด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือได้ครบหรือยังหรือว่ายังไงผ่อนเป็นงวดๆอ๋อ
ยังยังอยู่ในในในกระบวนการ อยู่ในกระบวนการของเรา
ถือว่าการโพสต์ทวงออกสื่อมันก็ดีเหมือนกัน แม้ทำให้เราได้เงินสี่ล้านกลับคืน
ก็ยังไม่ได้คืนแต่ว่า
ก็
เข้า
คิดว่าน่าจะ
เขา
กระบวนการการ
ได้ไง
รับปากว่าจะ
ผ่อนชำระ
ใช่เขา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 ไม่หนีเราหรอกเออเราก็เข้าใจว่าเศรษฐกิจมันเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยเราเลือกที่จะเข้าใจแล้วก็ไปด้วยกัน
เขาบอกเหตุผล
เป้าหมายคือได้เงิน
เขาบอกเหตุผลเราไหมว่าสิ่งที่หายไปนะตอนนั้นที่แบบไม่ติดอะไรอย่างเงี้ยมันไปเกิดจากสาเหตุอะไร
ก็ก็มันก็เรื่องเศรษฐกิจแหละค่ะเราเราเข้าใจอืม
แล้วพี่หอมได้ได้คุยกับพี่นานาบ้างไหมครับเพราะคนก็โยงไปกับพี่นานากับพี่หอมโพส
อ่าแต่แล้วเราเขา
โยงไปหมดเลยตอนนี้เหมือนแต่แต่ไม่เป็นไรนะเพราะหอมได้พื้นที่สื่อหอมหอม
อ่า ไม่เพราะตอนนั้นที่โพสต์อ่ะ
ให้รู้ว่าเราหนึ่งก็เป็นผู้เสียหายหมายถึงว่าแล้วก็เป็นเออ
มันก็อุ๊ยมันดูเป็นเหยื่อที่ถูกกระทำดีอะไรอย่างเงี้ยเออ
เอ อและใน part ของเพื่อนบอยเป็นไงบ้างล่าสุดเขาก็ต้องมาขายบ้านแล้วไงเราแบบสงสารไหมเขาต้องอะไรอย่างงี้ไง
ก็ เขาก็หอมว่าเขาขายถูกนะเพราะถ้าหอมขายหอมกล่าวว่าอุ้ยขายเป็นร้อยล้านเลยอ่ะ
อ่า
ทำไมอ่ะ
ทำเล
หรือเราจะไปซื้อมาเก็งกำไรไหมล่ะ
มีคนซื้อไหมคะ แต่ว่า พูดเหมือนเหมือนพูดเล่นเนาะพูดจริง
เออเออ
ก็อยากเนี่ยใครใครที่สนใจบ้านบอยสวยมากซื้อเลยอืม
แต่เขาบอกว่า
เพราะเราจะได้มีเงินยืมเขา
เขาก็ไม่เคยยืมเงินใครพี่บอย
ทำไมเขาไม่ลองยืมเงินดูล่ะมันสบายใจดีนะ
แต่เขาบอกว่าเราแค่หมื่นเดียวเขายังไม่อยากให้ยืมเลย
คือหอมอ่ะเป็นคนที่วาง position ชัดเจน ว่าหอมอ่ะเต็มใจในการเป็นลูกหนี้มากกว่าเจ้าหนี้
ทำไมอ่ะ
ชัดเจนหอมไม่ชอบไม่ชอบให้ใครยืมไม่อยากเป็นเจ้าหนี้
แต่อย่าเป็นลูกหนี้
แต่ว่าหอมสะดวกใจในการเป็นลูกหนี้เพราะหอมไม่รู้สึกตะขิดตะขวงอะไร
อ่าเหมือนที่เคยจะไปยืมของดาด้าแล้วสามีเขา
เขาตกใจว่าทำไมให้ต้นหอมยืมเยอะจังอ่าเพราะว่าดาด้ายื่นบัตรเสริมให้เลย
เออ เออ
แล้วก็ก็ตกใจเพราะว่าบอยเคยโพสต์ทวงเงินใน ไอ จี แล้วก็แบบว่าอุ๊ยตายแล้วคนนี้มีประวัติการเหนียวหนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ่ะอยากให้กำลังใจเพื่อนบอยหน่อยเพราะตอนนี้ก็รู้สึกว่า
เอ่อช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่เหนื่อยๆของบอยนะคะแต่ว่าชีวิตบอยอาจจะยังต้องเหนื่อยอีกเยอะ เนาะ ก็เอาให้กำลังใจเอาขอโทษค่ะ
อันนี้คือให้กำลังใจใช่ไหม
เออก็หอมจะอยู่เคียงข้างและ support บอยไปตลอดอยู่แล้วบอยไม่ต้องกลัวเลย ถ้าบอยรู้สึกว่าตอนนี้บอยเหนื่อยแล้วอยู่ในจุดที่ขาลง ครูก็ลงเป็นเพื่อนมึงอะตอนเนี้ย
เอาหรือว่าถ้าถ้าเขาแบบขัดสนแบบเออยกหูมา
ขัดสนให้นอนให้น้อยแล้วทำงานให้เยอะหอมจะช่วยดูเรื่องงานให้
ให้คิดถึงเราเป็นอันดับสุดท้าย
อ่า ค่ะให้คิดถึงเราเป็นอันดับสุดท้ายแต่ว่าเราจะอยู่ในจุดที่ support สุดท้ายของบอยอยู่แล้ว
อ่างงไหมพลังบวกเชิง
ใช่ค่ะ
แอบงงอยู่เหมือนกัน
ลบมากอ่ะ โอเคครับขอบคุณ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
พี่หอมมี
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ที่ YouTube Channel Top Dara Facebook Top Dara และคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากติดต่อโฆษณาค่ะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ